เปรียบเทียบความแข็งแกร่งระหว่างไก่พิการกับเจ้าไก่เจ้าสาวกันเถอะ ตบไก่หมอผีให้ตายไปเลยอ้าวพลังขากุดเจ้าไก่ดำออร่าโอ้โหเจอแบบไก่หิมะจะสู้ได้หรือเปล่าขอตีดูหน่อยยา อุ้ยเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ 21 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ลองใช้เจ้าไก่เจ้าสาวตัวนี้ที่เป็นตัวที่เราไม่ค่อยจะหยิบมาใช้กันนะ แต่ก็จะเห็นได้ว่าเจ้านี่มีความแข็งแกร่งแบบสุดๆกันไปเลย และใน part ที่แล้วก็มีน้องๆคอมเมนต์กันเข้ามาแบบมากมายกันเลยนะ อยากจะให้อัปเกรดเจ้าตัวนู้นตัวนี้ ซึ่งในวันนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างพิเศษนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดเจ้าไก่นักสู้ถึง 2 ตัวกันเลย จะมีตัวอะไรนั้นเพื่อนๆทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะ นั่นก็คือเจ้าไก่ดำและก็เจ้าไก่พิการนะครับผม พูดเลยว่าเจ้าพวกนี้จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันเลยนะ เจ้าไก่พิการจะเป็นไก่ที่ทำการสู้รบมาเยอะ มีร่างกายที่ค่อนข้างอ่อนแอ แต่ว่ามีพลังโจมตีที่สูงสุดๆไปเลย ส่วนเจ้าไก่ดำจะมีจุดเด่นอะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยๆ มาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะ แล้วสำหรับใน part หน้าใครที่อยากจะให้อัปเกรดไก่ตัวไหน ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลย ในใจนะครับผมอยากจะลองอัปเกรดเจ้าไก่หุ่นยนต์ให้เต็มขั้นไปเลยนะ เห็นมีคนบอกว่าเป็นตัวที่ถ้าอัปเกรดมาแล้วโคตรจะคุ้มจริงๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตามหาเจ้าไก่พิการกันก่อนนะ โอ้โหอยู่ข้างกันเลยนะเพื่อน รู้สึกว่าเจ้าไก่ดำเลเวล1จะอัพเป็นเลเวล2ใช้ประมาณ 75,000 ส่วนเจ้านี่ใช้เงินเยอะกว่า แม่เจ้าไก่พิการอาจจะเก่งกว่าก็ได้นะ ดูซิเปรียบเทียบกันหน่อย โอ้โห เจ้านี่จะมีเลือดที่ 2,200 เจ้านี่เลือด 400 ใกล้จะตายเต็มที เจ้าไก่ดำ Attack 400 ส่วนเจ้าไก่พิการ 1,100 ครับผม อัตราการคิก็ 66 กับ 70 งั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มอัปเกรดจากเจ้าไก่ดำที่หลายๆ คนอยากจะเห็น อัปเกรดไปเลยเพื่อนนี่ออร่าขั้นต้น โอ้โห รอคอยมานาน เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ลืมบอกไปเลยว่าตอนนี้เราก็เล่นมาจนถึงด่านที่ประมาณ 190 กว่านะ เงินที่เราได้ก็เลยค่อนข้างจะเยอะกันเลย มี 700 ล้าน เดี๋ยวดูซิว่าเงิน 700 ล้านจะอัปเกรดแต่ละตัวได้ขนาดไหนกันนะ ไปต่อเนื่อง โอ้โห เลเวล 5 แล้วเพื่อน ออร่าก็เริ่มจะมีความเขียวๆ ตอนนี้ก็ใช้เงินไปประมาณ 3 ล้านนะ ในการอัปเกรด โอ้โห ค่อนข้างจะน้อย เอาละเลเวล 10 แล้วเพื่อน อู้ใช้ไปอีก 2 ล้าน นี่ออร่าฟ้าๆครับผม กลับมาอัปเกรดเจ้าไก่พิการกันบ้าง รู้สึกว่าเจ้านี่เลเวล 8 ก็เกือบจะใช้ไป 5 ล้านกันแล้วนะ แม่ถ้า 5 ล้านนี่อัปเกรดเจ้าไก่ดำได้เป็นเลเวล 10 เลเวล 10เป็นไง สุดยอดแน่นอน เปรียบเทียบดูสิโอ้โห เราจะเห็นความต่างกันอย่างเฮ้ยมากมายอยู่นะ เจ้านี่ Attack 18,000โอ้โหอันนี้ 42,000 อัปเกรดเจ้าไก่ดำต่อละกันนะ แม่ก็ดูเงินด้านซ้ายบนไปนะครับผม ตอนนี้เหลือ 686 ล้าน โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูเงิน เหลือประมาณ 640 ล้าน เฮ้ย นายก็กินเงินเยอะเหมือนกันนะ นายดูสิ โอ้โห ไก่ดำออร่าแดงเข้มข้น ลองใช้ดูก่อนละกัน เดี๋ยวจะอัปเกรดจนเสียเวลาเกินไป อุ้ย โอกาสชนะ 44% ไก่ดำออร่าข้น เจอกับอุ้ย นักเลงตัวจริง จะสู้ได้ไหมเอ่ย เจ้าไก่ดำขนฟู ถีบไปครับผม จ้า อุ้ย เฮ้ย ขี้ไม่ค่อยจะแรง โอ้โห แต่ว่า เฮ้ย ถ้าตีเรื่อยๆก็พอได้อยู่นี้ เน้นตีทีๆครับผม โอ้โห ขาจึ๊ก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  เฮ้ย อย่าโดนขี้เยอะ เดี๋ยวตาย แม่เป็นศึกที่ค่อนข้างจะยืดเยื้อ โอ้โห เฮ้ย ไอไก่นักเลงนี่ มันโหด เฮ้ย แต่เราก็เริ่มขี้แรงขึ้น โอ้โห ตายครับผม เจ้าไก่ดำของเรา โอ้โห สงสัยต้องอัปเกรดไปก่อน เฮ้ย เนี่ยผมเลเวล 19 แม่เจ้าไก่ดำ Attack เริ่มจะเป็น เฮ้ย 700,000 เลือดก็ 3 ล้านกว่านะ อัปเกรดต่อเนื่อง ปั๊บปั๊บปั๊บเราเผื่อใจไว้เงินในการอัพประมาณ 200 ล้านกันแล้วนะ แต่เจ้านี่ไม่น่าจะถึง โอ้โห ไก่ดำออร่าดำ แก้มือกันหน่อย โอกาสชนะคราวนี้ 45% เฮ้ย เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหมมาต้องวัดฝีมือ ตีก่อนนะผมเฮ้ย แรงอยู่ เฮ้ย คราวนี้ ใช้ได้นะเนี่ย นายกระจอกลงหรือเปล่าไก่นักเลงโดนกระทืบ นี่เงินบาน โอ้โห 51% เจ้าไก่ดำออร่าดำ เจออุ้ยไก่ไร้ขน อย่าประมาทนะเพื่อน มันตีแรงเอ้ย เสมอกันอีก โอ้โห ตีแบบว่าแรงกว่านิดนึงย่าเฮ้ย มีโอกาสเสมอนะเนี่ย ตายคู่ ถ้าได้ตีก่อน เจ้านี่น่าจะชนะ มันไม่มีขน defense มันน่าจะน้อย ทะลวงอก เฮ้ย อุ้ย แต่เรามีแบบว่าขนฟูๆ ปกป้องผิวหนัง นี่ เอาให้เล็บมันเกี่ยวขน <laughs> ปั๊บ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 เหรียญทองมาอีกหนึ่ง ให้มันคุ้มกับการอัปเกรดกันหน่อย คราวนี้ก็อัปเกรดเจ้าไก่ดำเลเวล 20 ครับผม เป็นไงเพื่อน โอ้โห ไก่ดำซุปเปอร์ไซย่า ว่าแล้วก็อัพให้มันเต็มไปเลยละกัน พลังโจมตีประมาณ 1 ล้าน HP 4 ล้าน 8 อัตราการคิ 66% แล้วก็ defense 501,000 ขอเทียบกับเจ้าไก่เจ้าสาวหน่อยสิ แม่ถ้าเทียบกันแล้ว พลังโจมตีของเจ้าไก่ดำนี่มีประมาณ 1 ล้านใช่ไหม สู้ไม่ได้ HP ก็ค่อนข้างจะน้อยกว่า 4 ล้าน 8 เจ้านี่ 5 ล้าน 1 แตกต่างกันไม่เยอะ แต่อัตราการคิเจ้าสาว 70% ส่วน defense ก็ 47,000 ส่วนเจ้านี่ 500,000 กว่า มีขนฟูๆ ช่วยปกป้องผิวหนัง ไปเพื่อน อาจจะมีดีที่ defense ก็เป็นได้นะอุ้ยโอกาสชนะ 0% เจ้าไก่ดำออร่า โอ้โหเจอแบบไก่หิมะ จะสู้ได้หรือเปล่า ขอตีดูหน่อยยา อุ้ยเฮ้ยไก่น้ำแข็งตาย <laughs> เป็นไงเราอย่าดูถูกฉัน ไม่มีใครดูถูกแกเลยนะ นี่ level up ครับผมเลเวล197โอ้โหไอ้เจ้าไก่ดำนี่อย่าเพิ่งดูถูกมันนะไป 60% อุ้ยคราวนี้ไก่ดำเฮ้ยเจอกับเจ้าไก่ทองความสามารถของฉันน่าจะเหนือกว่าตีไปโอ้โหตีก่อนมาเตะอีกทีนึงจึกอุ้ย defense เราค่อนข้างจะดีอยู่โอ้โหตายครับผมแต่ว่าของจริงก็คือการที่เราต้องนำเจ้านี่ไป PVP นะครับผมโอ้โห เจ้าไก่ดำกับเจ้าไก่ยมทูตจะสู้ได้หรือเปล่าไก่ดำออร่าซุปเปอร์ไซย่ากับเจ้ายมทูตฉันจะมากระชากวิญญาณอีกแล้วแม่เจอนายทุก part เลยนะเนี่ย จะทำ damage กับมันยังไม่ได้เลยนะแม่ไอยมทูตถือว่าเป็นตัวที่มีคนอัปเกรดใช้งานกันเยอะเหมือนกันนะมาแล้วจ้าโอ้โห สู้กับไก่พระเจ้าเลเวล18แถมเป็นคนไทยด้วย สวัสดีคุณเจ hello แม่ไก่พระเจ้าลงมาสู้ในสังเวียนปะทะไก่ดำอย่างฉันตายซะเถอะอย่า ไหวหรือเปล่าเฮ้ย ลดเลือดพระเจ้าไปได้นิดเดียวแพ้แบบว่าสู้ไม่ได้เลยนะขอตัวธรรมดาหน่อยได้ไหมเอ่ยโอ้โห ไก่ดำเลเวล15สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเจอเพื่อนนะผมแม่ค่อนข้างจะต่างกันเลยนะระหว่างเลเวล15กับ20มาปะทะกันเฮ้ยไก่ดำ โอ้โห disconnect ไปเลยเอาเป็นว่าเจ้าไก่ดำก็หยุดเท่านี้ก่อนนะมาดูเจ้าไก่พิการกันเถอะนี่เจ้านี่เน้นแบบว่า attack ที่รุนแรงแล้วก็อันตรายแถมอัตราการคิก็ค่อนข้างจะสูงเล็กน้อย ไปต่อเนื่องเลเวล11แม่รีบกดจนไม่ได้ดูเลยนะว่าใช้เงินเท่าไหร่ปั๊บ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 ตอนนี้เหลือ570ล้านโอ้โหหายไปประมาณ130ล้านกันแล้วนะอัปเกรดไปนี่เลเวล14ออร่าเหลืองๆก็เข้มข้นขึ้นมาอีกแต่ก่อนก็เคยใช้เจ้านี่สู้แบบว่าเตะทีเดียวทุกตัวแทบจะตายเลยนะตอนนี้ก็520ล้านโอ้โหอันตรายเหลือเกินเงินจะพอไหมโอ้โหเฮ้ยเหลือ500ล้านแล้วเพื่อนอัพ defense 18ครับผมโอ้โห เอาดิออร่าพุ่งกระจายสีแดงเดี๋ยวเป็นออร่าดำก่อนแล้วลองไปใช้สู้ดูซิอัพ defense นี่แหละ ค่อนข้างจะจุกทีละ5ล้านเลยเหรอ โอ้โห กระอักเลือดอัปเกรดไก่พิการเลเวล19ครับผมนี่มาแล้วจ้า attack โอ้โห1,600,000 defense ก็เป็นล้านเหมือนกัน เกินแบบว่าเจ้าไก่ดำไป2เท่าโอ้โหและอัปเกรดคราวนี้นี่ จะเหลือเงินเท่าไหร่นี่แหละตอนอัพ defense 7ล้าน โอ้ยเอื้อ จะหมดเหลือ407ล้านลองใช้เจ้าไก่พิการออร่าดำต่อสู้ดูสิเป็น part ที่ค่อนข้างพิเศษจริงๆมี2ตัวกันเลยมาไก่พิการเฮ้ยเจอกับไก่พิการนะผมบนสวรรค์นายใกล้จะตายเหมือนกันแล้วงั้นสินะเอาละปะทะกันหน่อยตีก่อนโอ้โห นี่แหละที่เราพูดช็อตเดียวตาย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำให้เราเก็บตังค์ได้ค่อนข้างจะรวดเร็วเลยนะ เล่นแต่ละด่านแป๊บเดียวผ่าน คราวนี้โอกาสชนะ 57% ไก่พิการออร่าดำกับเจ้าไก่คอเขียวหูเลือดของมันค่อนข้างจะ เยอะพอดู ตีก่อนนะผม นี่โอ้ยเกือบหมดหลอด เฮ้ย อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน ว้าตายคู่โอ้โหไอ้คอเขียว ก็เจ้าไก่พิการนะครับผม เราก็ควรจะลุ้นให้มันออก critical เพื่อให้ตีทีเดียวตาย นั่นแหละจะมีประสิทธิภาพสูงสุดมา แมตช์ล้างตาครับผม ส่งเจ้าไก่คอเขียว ขึ้นสวรรค์ไปเลยเพื่อนนี่ โจะเดียวตาย เป็นไงเรายกนิ้วให้เลย แม่นายอัปเกรดฉันมาแข็งแกร่งจริงๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อัปเกรดเลเวล 20ครับผมไป โอ้ยสุดยอดยอดเยี่ยม ไก่พิการออร่าเทพเจ้า นี่ Attack สุดยอด2ล้าน4เทียบกับไก่เจ้าสาวโอ้โห Attack มากกว่าอีก อันนี้2ล้าน แล้วก็อัพอัตราการคินี่อัพ defense ทีละ10ล้านนะผม โอ้ย โอ้โหดูเงินชั้นเหลือ328ล้าน หายไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็แลกมากับเจ้า โอ้โห ไก่พิการที่เทพที่สุด Attack ไม่ต้องพูดถึง ไก่พิการโคตรเยอะ2ล้าน4อันนี้ล้านเดียว HP อันนี้ 808,000 อันนี้ก็อุ้ย4ล้าน8คนละเรื่อง อัตราคิ 70% กับ 66 แล้วก็ Defense 1ล้าน7กับ 500,000 ยังไงก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะ ว่าอยากจะลองอัพตัวไหนกันดี ใน part นี้นี่เรียกได้ว่าล่อเงินเกือบเกลี้ยงกันเลย ลองใช้ไก่พิการต่อสู้ดูหน่อย 50ครับผม ไก่พิการอุ้ยเจอเจ้าไก่แผงคอสิงโต มาฟาดกันหน่อยเอาให้ยับเฮ้ยโอ้ ข้อเสียก็คือจะตายง่ายแบบนี้แหละ นายต้องตีก่อนนะ ตัวมันใหญ่กว่า ตีทีเดียวตาย อุ้ยสุดยอด โอกาสชนะคราวนี้ประมาณเฮ้ย 23% ตัวอะไรเอ่ย เจอกับไก่หมอผี โอกาสชนะเจ้าหมอผีนี่มันน้อยอย่างนั้นเลยล่ะ แสดงพลังของเจ้าไก่ผ่านศึกมาหน่อยสิ ตบไก่หมอผีให้ตายไปเลยอ้าวพลังขากุด โอ้โหเฮ้ยตีไม่เข้าอย่า มันจะเกินไปแล้วนะ ตอนนี้เปลี่ยนมาสู้ที่แคนดี้แลนด์ละกัน สบายตากันดี ตอนนี้ก็สู้เจ้าหมอผีมาตาที่ 3 นะ โอกาส 36% เราต้องเล่นไปสักประมาณ 2 รอบก่อน และรอบที่ 3 ก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้น อย่า มันจะขี้โกงน้อยลง โอ้โห หมอผีลิ้นห้อย 52% ไก่พิการกับเจ้าไก่ขาวครับผม แม่ออร่านี่สูสี แต่ตัวเราแข็งแกร่งกว่าเพื่อนเสมอกันอีกโอ้โห เสมอไม่ได้เลยนะ พลังไก่ขาเดียวอย่า โอ้โห กดเลดยังชนะได้อีก ตีแรงสุดๆแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าไก่พิการตัวนี้เหมาะกับการ PVP หรือเปล่านะเพราะแต่ละคนค่อนข้างจะกดแล้วก็โจมตีได้อย่างแม่นยำตัวของเรานั้น HP น้อยอาจจะตายได้โอ้โห ไก่พิการปะทะกับไก่หุ่นยนต์เลเวล 20 ด้วยมาเลยจ้าไก่พิการกับหุ่นยนต์เหล็กมาปะทะกันอุ้ยเตะไปโอ้โห อุ้ยไก่หุ่นยนต์มันโหดโคตรนี่หรือเปล่านะหลายๆคนเลยอยากจะให้เราอัปเกรดดันมาเจอกับไก่พิการด้วยกันโอ้โหชื่อก็คล้ายๆกันด้วยนะปะแปงกับปิงออร่าความมืดของนายไม่ชนะฉันหรอกอย่า พิการตีกันตายคู่โอ้โห นี่แหละที่เราจะบอกอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการ PVP เท่าไหร่นะยังไม่ยอมหรอกเพื่อนเราต้องวัดฝีมือกันต่อโอ้โห ไก่พิการกับเจ้าไก่เจ้าสาวเลเวล 20 เปรียบเทียบความแข็งแกร่งระหว่างไก่พิการกับเจ้าไก่เจ้าสาวกันเถอะเฮ้ยอะไรโอ้โหทักทายกัน I love you ตีกันให้ตายโอ้โหยังไงโอ้โห ชนะไก่เจ้าสาว <laughs> ธรรมดาที่ไหนล่ะชื่อนี่แปลกๆนะ โอ้โห เจอไก่หมอผี วัดฝีมือกันหน่อยเจอกับหมอผีหน้าโหดมาตีกันใครจะตายเอ่ยเฮ้ยโอ้โห สู้ไม่ได้แต่สำหรับเจ้าไก่พิการตัวนี้หน้าที่ของมันที่ดีๆเลยก็คือเหมาะกับการเอามาตีนกกระจอกเทศแน่นอนไก่พิการกับนกกระจอกเทศเลเวล 9 เลือดเยอะแล้วไงเจอไก่ผ่านศึกมาอย่า โพโอ้โหนี่ไม่คิดนะเนี่ยยังแรงขนาดนี้บึ้ม สุดยอดทีนี้ตายโอ้โห6 ล้านแรงไหมล่ะเพื่อนแม่ทำให้ขนของเจ้านี่ล้นๆเหมือนกันเลยนะสำหรับใครที่อยากจะให้เราอัปเกรดเจ้าไก่ตัวไหนเพิ่มเติมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวขอเวลาไปเก็บตังค์นิดหนึ่งโอ้โหอัพไก่2ตัวตังนี่เกือบจะเกลี้ยงทุกๆคนก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะว่าเจ้าไก่ดำแล้วก็เจ้าไก่พิการมีความคุ้มค่าแค่ไหนในการอัพลองวิเคราะห์กันได้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการอัปเกรดไก่ใน part หน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ